ล่าสุดเนาะบ่เห็นบ่เห็นนั่นน่ะ ลักแล้ว นานนานนาน นาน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 พี่น้อง ว้าวว้าวว้าวสุดยอดสุดยอด ไล่หนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวแล้วนี่นะเห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง ท่านผู้ชมเห็นนี่เห็นบ่เห็นบ่ บ่าวเล็กมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับพี่น้องเนาะ วันนี้บ่าวเล็กสิพาทุกคนมา ยามลักหนูอีกแล้วพี่น้อง มาลุ้นมาชมนำบ่าวเล็กเนาะสบายดี เอฟ ซี ทาง ฝั่งไทยและฝั่งลาวนะครับพี่น้อง เนาะ บ่าวเล็กหล่นลงคลิปก็อย่าลืม ฟ้าลืมเนาะ บ่าวเล็กสองน้อยๆคนนี้เด้อพี่น้องเนาะ มารับชมติดตามนะบ่าวเล็กว่า มันสิหมานหรือบ่หมานพี่น้องเนาะ ลักหนูพี่น้อง บ่าวเล็กอ่า กางไว้ประมาณสิบเอ็ดหลางพี่น้องเนาะ มาลุ้นมาซุมกับบ่าวเล็กเนาะ มันมาสิหมานบ่มาไปเลยพี่น้อง นี่เนาะ อยู่แบบบ้านๆเนาะอาศัย อ่าหากินตามธรรมชาติพี่น้อง วิถีชีวิตเนาะ คนอีสานหรือว่า มาพี่น้อง มาลุ้นมาชมเนาะ ว่าสิมานบ่ โอ้หลังนี้เนาะ บ่ได้พี่น้องบ่ได้บ่ได้ หลังที่หนึ่ง ให้กินแห้วพี่น้องไปต่อไปต่อพี่น้อง ต่อหลังที่สองกันเลย ต่อต่อต่อพี่น้อง หลังนี้ก็บ่ได้คือกัน อ้าวเป็นหยังวะพี่น้อง โอ้ยได้กินแห้วอีกแล้วพี่น้องไอ้นี่ ประมาณเลยเนาะพี่น้องรางที่สองแล้ว มามาพี่น้องเนาะ มาต่อกันเลยเนาะรางที่ สามนะพี่น้องเนาะ พุ่น ล่าสุดเนาะบ่เห็นบ่เห็นนั่นน่ะ ลักแล้ว นานนานนาน นาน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 พี่น้อง ว้าวว้าวว้าวสุดยอดสุดยอด ไล่หนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวแล้วนี่นะเห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง ท่านผู้ชมเห็นนี่เห็นบ่เห็นบ่ บ่าวเล็กมาแล้วมาแล้วมาแล้วทีเนี้ย มาตัวหนึ่งตัวหนึ่งแล้วเนาะ ไปต่อไปต่อพี่น้องนี่พี่น้องมาแล้ว ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ไล่ใจไล่ใจไล่ใจ ไปต่อนะพี่น้องเนาะไปต่อไปต่อ พี่น้องเนาะ วันนี้เนาะวันนี้ บ่าวเล็กล่าไปเลยสองตัวคือเก่าซึ่งเก่าซึ่งเคยพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ได้สองตัวมื้อนี้ก็ได้สองตัว บนของบ่าวเล็กมีแค่สองตัวพี่น้อง <laughs> เห็นบ่ อ่า แบบนี้เนาะ ชีวิตหากินหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาเนาะ กลางลักกับลักหนูเนาะพี่น้อง หากินแบบธรรมชาติพี่น้องเนาะ นี่ ฟังนี่ อันนี้ก็ มีบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเนาะ อ่า ยินไก่ขันแน่พี่น้องเนาะ นี่บ่าวเล็กเอาเสื้อผ้าพี่น้อง นี่ พี่น้องนี่ เบิ่งเสื้อของบ่าวเล็กนี่งามบ่ งามแฮงพี่น้องเนาะ อ่าคลิปนี้ก็ขอฝาก เนื้อฝากตัวไปจบเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปเจอกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะ อ่ามาดูว่าบ่าวเล็กจะเอาอีหยังมาฝาก พี่น้อง เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายเนาะเจอกันคลิปหน้า